สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดีนะครับ ป่วยทั้งพ่อลูกเลยนะครับ เลย ไม่ค่อยได้ออกมาดูไม้สักเท่าไหร่นะครับ นี่ มีเวลาได้มา ดูไม้สักนิดนึงนะครับ อย่างน้อยพอ มีเวลาสักนิดพอมาเดินดูก็ บางทีรีบๆรดน้ำมันอาจจะมี ข้ามบางต้นไปได้นะครับ ดูสังเกตดูจากสภาพใบนะครับ ถ้าใบที่ขาดน้ำมันก็จะ นิ่มนะครับ ช่วงนี้ ประเทศไทยนี่ พี เอ็ม เยอะมากเลยนะครับ ตั้งแต่ที่เริ่มมี พี เอ็ม เยอะนี่ก็ ก็เริ่มเจ็บคอนะครับ มี หลายๆคนก็เป็นเหมือนกัน ระวังสุขภาพกันด้วยนะครับ นี่แวะมา ดูต้นไม้สักนิดนึงนะครับ ว่ามี มีต้นไหนที่ เหี่ยวบ้างหรือเปล่า เดี๋ยวก็ต้อง รดน้ำเพิ่ม แต่ส่วนใหญ่จะเป็นไม้อื่นที่ไม่ใช่เพมน่านะครับ ไม้พวก พวก เอ่อ หลินซานอะไรแบบนี้จะเหี่ยวก่อนถ้าขาดน้ำนะครับ เพมน่านี่จะ ทีหลังเลยนะครับ นี่ออกมา แป๊บเดียวยังรู้สึกอากาศแสบจมูกเลยนะวันนี้ ไม่ไหวเลยครับ อากาศช่วงนี้ ขอตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้ อากาศดีๆ ค่อยออกมานั่งทำไม้อีกทีนะครับ ก็ ดูแลสุขภาพทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ